สวัสดีครับ ครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ครับผมกับช่างปุย Pk Small Fast นะครับผมครับกับในช่อง Pk Small Fast ครับผมครับในคลิปนี้นะครับผมก็ ยัง มา วนเวียนกับตู้ลมของเรานะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวตู้ใหญ่นะครับผมครับตัวนี้นะครับผม คือ ท่าน FC ท่านนึงนะครับเขาจะเอาไป ใช้กับ ทำความสะอาด ของพลาสติกนะครับผมคือการบดย่อยของพลาสติกนะครับผมมันก็จะมีพวกสิ่งเจือปนของพลาสติกอยู่นะครับก็อย่างเช่นพวก อะไรนะพวกพลาสติกย่อยๆเล็กๆเป็นพวกสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับเป็นถุงเศษถุงอะไรเงี้ยนะครับครับก็คือเขา บดย่อยของพวกขวดพลาสติกนะครับที่ค่อนข้างหนาๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะมีพวกสติ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็มีพวกถุงสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับครับมันปะปนอยู่นะครับแล้วก็ เขาต้องการใช้ตู้ตัวนี้นะครับผมไปทำความสะอาด ของวัสดุชิ้นนั้นนะครับผมนะครับผม ครับตัวตู้ลมของเรานะครับผมตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามันจะครอบคลุมในเรื่องของ ไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ไปคลืบคลาน <laughs> ไปในวงการของ การแปะไอการอะไรนะ การรีไซเคิลเหรอ ครับการรีไซเคิลพวกของพลาสติกแล้วนะครับผม นะครับ เราก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับผมในณ ตอนนี้นะครับผม <laughs> ครับผมหยอกหยอกครับหยอกครับผมก็คือ ลักษณะของตู้ลมนะครับผมก็ ถามว่ามันก็ ยังไงมันก็ โดยปกติโดยพื้นฐานเขาแล้วนะครับมันก็อเนกประสงค์นะครับผมเนาะมันก็อเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นว่ามันต้องทำความสะอาดของเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวนะครับผม นะครับก็ไปทำความสะอาดแยกสิ่งที่ มวลเบาออกจากมวลหนักนะครับผมนะครับ มันก็ถึงครอบคลุมไปถึงการ แยกของพวกเศษวัสดุที่มวลเบานะครับผมของเรื่องของพลาสติกได้นะครับผม นะครับผม ก็ย้ำไว้ว่านะครับเป็นขอบเขตกว้างๆไว้นะครับผมกลมๆเลยนะครับผม ทำความสะอาดคัดแยกนะครับผมพวกสิ่งมวลเบาออกจากมวลหนักนะครับผม เนี่ย นะครับ เนาะนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะครับผมก็ <laughs> จะประมาณนั้นนะครับผม ครับก็ FC นะครับผมก็ได้ส่ง นี่นะครับเป็น วัสดุเลยนะครับนะครับพอดีเป็นขากล้องเนาะนะครับ ก็ คลิปสดนะครับผมก็จะขยับเขยื้อนหน่อยนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณ จากท่าน FC ท่านนี้ด้วยนะครับผมนะครับก็คือเขาก็สนใจนะครับผมเรื่องตัวตู้ลมของเรานี่นะครับก็ อยู่แล้วนะครับผมเขาก็อยากได้เอาไปใช้ ในอุตสาหกรรมของเขานะครับผมในธุรกิจของเขานะครับผม ครับเขาก็เลยลงทุนส่ง นะครับมาอยู่2กระสอบเลยนะครับผม ส่งวัสดุมาให้นะครับผมให้ทดลอง ให้ทดลองใช้งานจริงๆให้ดูเลยนะครับผมแล้วก็อัดคลิปมาให้ด้วยนะครับผมก็ ส่งวัตถุดิบของจริงมาเลยนะครับครับก็จะประมาณ แบบนี้นะครับผมก็จะมีพวกสิ่งเจือปนเนี่ยครับพวกถุงพวกอะไรเงี้ยนะครับผม เขาก็ส่งมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ให้ทำการทดลองให้ดู ให้ด้วยนะครับผมว่ามันใช้งานยังไงปรับยังไงนะครับ ก็ประมาณว่าปรับจูนให้เลยนะครับผม <laughs> นะครับผม ก็ตู้ลมของเรานะครับผม คือมันมีข้อดีคือตรงที่ว่ามันสามารถปรับ ความลาดเอียงของชั้นได้นะครับผมเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยผมยึดน็อตนะครับผมแล้วก็สามารถเบาลมได้เร่งลมได้นะครับผมนะครับ เบาลมเร่งลมนะครับถ้าเร่งลมหมายถึงว่าให้ลมนะครับมันดูดแรงๆนะครับผมลมก็จะผ่านหน้าตู้ 100% อะไรเงี้ยครับก็เราก็จะปิดไว้ไม่ให้ลมมันเข้าด้าน ฝาปิดตรงนี้นะครับผม ถ้าต้องการเบาลมนะครับก็คือการนะครับก็คือเปิดนะครับเปิดแบ่งลมนะครับผม นะครับคือแบ่งลมให้ลมมันเข้าในนี้บ้างนะครับผมเข้านู้น จาก 100% ให้เหลือประมาณ ถ้าเปิดสุดสมมติว่าแบ่งได้ 20% อะไรเงี้ยครับมันก็จะแบ่ง balance กันนะครับผมมันก็มี2ฝั่งนะครับผมตัวเบาลมนะครับผมตัวเนี้ย นะครับมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม คือตัวลมตู้ลมตัวนี้นะครับผมใช้รอบอยู่ที่ 1,700 นะครับผม 1,700 รอบต่อวินาทีต่อนาทีนะครับผม นะครับ การขับก็คือ ผมไอตัวเนี้ย การทบโมเล่ของผมก็คือตัวเนี้ย2 นิ้วครึ่งนะครับผม และตัวตรงมอเตอร์เนี่ยนะครับผมคือ3 นิ้วนะครับผม พอทดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันคำนวณเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ได้อยู่ที่ 1,700 รอบต่อนาทีนะครับผม นะครับ นะครับมันก็3 นิ้วนะครับผมถ้าต้องการให้มันรอบเบาลงนะครับผมก็ต้องการที่รอบ 1,440 รอบเดียวกับมอเตอร์เลยเท่ากับมอเตอร์เลยก็คือ ให้มันเท่ากับมอเตอร์เลยนะครับโมเล่ตัวนี้นะครับถ้าโมเล่3 นิ้วตัวนี้ก็ต้อง3 นิ้วนะครับถ้าโมเล่4 นิ้วตัวนี้ก็เป็น4 นิ้วนะครับผม ถ้าอยากให้มันเร็วกว่านี้อีกก็คือทดรอบ จากมอเตอร์หน้าใหญ่ตัวนี้หน้าเล็กนะครับผม รอบก็จะเร็วขึ้นนะครับผมเล็ก ใหญ่ขับเล็กก็จะเร็วขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเอาเล็กขับใหญ่มันก็จะรอบจะช้าลงนะครับผม โอเคจะประมาณนั้นนะครับผม ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเทสให้ดูเลยนะครับผมว่ามันคัดแยกได้จริงไหมนะครับผม ขอบเขตในการคัดแยกในครั้งนี้นะครับผมก็คือเอาสิ่งที่มวลเบาออกจากพลาสติกนะครับผมนะครับพลาสติกที่บดย่อยมาแล้วนี้นะครับผมที่ท่าน FC ได้ส่งมาให้ทำการทดลองในครั้งนี้นะครับผมก็มันก็จะมี ก็คือเอา ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นขวดพลาสติกเนาะนะครับผม ขวดแชมพูขวดอะไรต่างๆเนี่ยครับที่มันค่อนข้างหนาหน่อยนะครับแล้วก็มันจะมีสติกเกอร์ที่เป็น พลาสติก ถุงนะครับผมเนี่ยจะประมาณเนี้ยนะครับเป็นถุงเป็นกระดาษอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็แยกกันตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเราเอามาผ่านตู้เนี่ยก็คือจะดูดสิ่งที่ เป็นพลาสติก บางๆใสๆเนี่ยออกไปนะครับผมเหลือแต่แค่ว่าเป็นพลาสติกที่หนานะครับผม หนาก็ประมาณนี้ครับอย่างเช่นฝาขวดอะไรเงี้ยครับก็ถือว่า ในความเข้าใจผมนะก็คือว่าหนาเนาะนะครับผม แล้วก็เอาพวกเศษเนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ยครับที่เป็นพลาสติกใสๆเป็นถุงบางใสๆเนี่ยนะครับออกไปนะครับผม นะครับผม ขอบเขตก็จะมามีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง สักหน่อย นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตู้ของเราตัวนี้นะครับก็คือตู้ตัว50ของเรานะครับผมหน้ากว้าง50นะครับผมแล้วก็เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยก็คือรุ่น หม้อหลุมเดี่ยวนะครับผม single blower นะครับผม หม้อลมเดี่ยว <laughs> ครับโอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมก็สอบยกขึ้นมา ไว้ข้างบนเลยแล้วก็รันเครื่องแล้วก็ทำการทดลองเลยนะครับผม เดี๋ยวลืม เดี๋ยวดูก่อน ตรง ด้านหลังนะครับผม นี่ครับผมตัวนี้ผมก็ ทำการดักจับไปแล้วนะครับผมก็คือพวก มันจะดูดสิ่งที่เป็นพลาสติกเนาะมาฝั่งนี้แล้วก็จะอยู่กองในนี้นะครับผมตอนนี้ก็คือผมทำความไว้หมดแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะครับ นะครับ หลักการใช้งานก็คือ <laughs> นะครับถูกดูดออกมานะครับผม แต่บัดนี้ผมก็เลยเอาตะข่ายตะแกรงของผมนะครับกันไว้นะครับผม นะครับเพื่อไม่ให้พวกสิ่งเจ็บ สิ่งมวลเบานั้นมันปลิวไปที่อื่นนะครับผมมันจะ ดูยากนะครับผม โอเค นะครับ <laughs> นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสดเนาะ จัดสด โอเค ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับผม เตรียมพร้อมครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เปิดเครื่องเลย เรียบร้อยหนึ่งกระสอบนะครับผม นะครับ กีไปล้างมือ แป๊บนึงครับ ครับพอดีเป็นขวดคล้ายๆขวดแชมพูขวดอะไรนะครับมันมี คล้ายๆแชมพูติดนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ขั้นแรกเดี๋ยวเราไปดู สิ่งเจือปนที่มัน ถูกดูดออกนะครับผม ดูด้านหลังกันเลย นะครับว่ามีไง นะครับ นะครับผม ก็ นะครับก็จะเป็นเศษ ของพวก ยังไงพลาสติกมวลเบาๆครับนะครับ โอ้ ออกดีนะครับผม ขนาดเทไม่บรรยับบรรยังเลยเนี่ย <laughs> นะครับขนาดบางทีมันก็ติดชั้นติดเลยนะครับเพราะว่ามวลมัน เราปล่อยหนาเนาะนะครับผม หมายถึงว่าเราเทเยอะเกินนะครับจริงๆก็ค่อยๆโรยๆไปนะครับตอนนี้ผมโชว์พาวนะครับผม นะครับ นี่ นะครับเราก็มาดูที่ นะครับที่ชิ้นงาน นะครับ นะครับ ก็ออกแบบออกไปเยอะนะครับผมแล้วก็ส่วนถามว่าตอนนี้มีสิ่งมันจะมีเจือปนไหมอะไรไหมนะครับผม นี่ครับ มันก็ออกหมดนะครับ ถามว่ามีไหมนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ย เดี๋ยวนะหาก่อนนะ นี่ไหม อันนี้พลาสติกติดกับพลาสติก นะครับนี่ไม่เกี่ยวนะครับผมมันติดกับชิ้นงาน นะครับ อ๋อนี่ไง นะครับ มีแล้ว1ชิ้น <laughs> นะครับก็เป็นพลาสติก ก็สาเหตุที่มันดูดไปไม่หมดก็อาจเพราะว่าเราเทมาแบบมันไวเกินนะครับพอไวเกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมวลมันหนาชั้นมันหนาลมมันผ่านไปไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเราปล่อยค่อยๆปล่อยมาให้ลมมันผ่านหน้าได้เนี่ย ครับยังไงก็หมดนะครับผม นี่คือรอบเดียวนะครับผม นะครับ ก็หมดนะครับ ไม่เหลือ นะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ นะครับ นะครับ จะให้ไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมให้เป็น 99% แล้วกันนะครับผม นะครับ ครับถือว่าออกหมดนะครับผม นะครับ คือออกหมดนะครับผมเพราะว่าหลักการใช้งานของเจ้าตัวเนี้ยนะครับผมก็คือ1คือลมเนี่ยต้องผ่านวัตถุที่มันไหลผ่านนะครับผม มันไหลผ่านหน้าตู้เนี่ยนะครับผมลมมันต้องไหลผ่าน นะครับผมมันถึงจะเอาสิ่งที่มวลเบาไปกับลมได้นะครับผมแต่ถ้าเราเทหนาๆเนี่ยหากองกองกองแล้วมันไหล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 ลงเนี่ย ไหลลงไม่ทันนะครับผมพอไหลลงไม่ทันมันกองกองเนี่ยลมมันผ่านไปได้ไม่ได้ใช่ไหมครับมันเป็นกำแพงอะไรเงี้ยนะครับตัวนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่ว่าสิ่งมวลเบามันไปไม่ได้นะครับก็ มันก็ต้องลงตามลงมาอย่างนี้ได้นะครับผมนะครับผมอันนี้คือ ต้องบอกวิธีก่อนนะครับผม เนี่ยบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็อย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับ นะครับแต่ถ้าเราปล่อยบางๆได้เนี่ยนะครับผมปล่อยบางๆก็คือปล่อยได้ต่อเนื่องเนี่ยไม่อัดเหมือนผมเนี่ย เมื่อกี้ผมอัดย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 ัดอัดยัดยัดเข้าไปเนี่ย เพราะว่าผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าและอยากให้ ท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ FC ได้เห็นได้ว่าประสิทธิภาพของเครื่องมันจะประมาณนี้นะครับผม นะครับผมถ้ามันอัดหนาเกินไปเนี่ยลมมันผ่านไม่ได้ นะครับผมมันก็จะ ออกไปได้ไม่หมดนะครับผมแต่อันนี้ก็ขนาดอัดนะเนี่ยนะครับผมมันก็ไปได้ตั้งแบบ หมดอะนะครับผมหมดนะครับเนี่ยเอี่ยม นะครับ เนี่ยนะครับแต่ถ้าปล่อยบางๆได้เนี่ยโอ้โห 100% ครับ ใช่ไหมล่ะนะครับผม อันนี้คือพูดกันตรงๆเลยเนาะนะครับ ไม่มีการหมกไม่มีการอะไรนะครับผมถ้าได้ก็เราก็บอกว่าได้ถ้าไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้นะครับผม นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ นะครับตู้ลมนะครับผม ก็ตู้ลมเนี่ยนะครับผมขึ้นชื่อว่าตู้ลมนะครับผมก็คือกระบวนการของมันเนี่ยก็คือนำลมผ่านจากข้างหน้าผ่านวัตถุนะครับถูกแล้วก็ดูดออกไปโดย Blower นะครับผม blower มีหน้าที่ เรียกอะไรดูดลมสร้างลมดูดลมนะครับผมดูดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ปล่อยออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมหลักการของตู้ลมนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็สามารถ ใช้ได้หมดเนี่ยครับผมไม่ว่าตู้ลมใครหรอกนะครับผม <laughs> ถ้าทำให้ลมมันผ่านได้ดูดได้นะครับผม มันก็ ใช้งานได้หมดทุกตู้ นะครับผม นะครับไม่ใช่ว่าเป็นของผมอย่างเดียวหรอกนะครับผม นี่ก็จะบอกกันไว้ก่อนนะครับผมบอกกันให้ทราบกันไว้นะครับผม นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ในการทดสอบ การใช้งาน นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับงานสายงานของ พลาสติกนะครับผมบดย่อยพลาสติกนะครับผม ตู้เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แค่เป็นงานสายของงานการเกษตรนะครับผม นะครับผม งานพลาสติกเราก็สามารถดูดได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีไว้เท่านี้นะครับผมไปกันเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม Pk Small Fast นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างปุย Pk Small Fast นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเช่นเคยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ